ค่ะวันนี้มาแวะทานอาหารที่ร้านเคียงน้ำนะคะ ร้านอยู่แม่กลองสมุทรสงครามนะคะจะเดินทางค่ะ
ก็เลยมาแวะที่ร้านเคียงน้ำ
แวะทานข้าวก่อน
ที่ร้านเคียงน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานอาหารเย็นนะคะก่อนจะเดินทางไปกรุงเทพนะคะเราจะเข้ากรุงเทพนะคะ
แวะทานอาหารเย็นก่อนนะคะ
ที่ร้านเคียงน้ำนะคะ นี่ค่ะเป็นร้านเคียงน้ำซึ่งอยู่แม่กลองนะคะ แม่กลองค่ะ สมุทรสงครามนะคะ วันนี้ทานอาหารกับครอบครัวอีกแล้วค่ะ ตะวันครับตะวันฮัลโหล นี่ตะวันน้อย ตะวันน้อยจะทานอาหารอีกแล้ว มาแล้วค่ะอาหารเย็นเบาๆวันนี้ ส้มตำไทยแล้วก็ไอ้นี่อะไรนี่ชื่ออะไร กุ้งอะไร บอกชื่อยี่ห้อแม่หน่อยดิ นะ กุ้งอะไรไม่รู้ผัดพริกไทยดำอะไรก็ไม่รู้ ส้มตำอย่างนี้
แกงส้ม แกงส้มชะอมไข่ค่ะ กุ้งผัดพริกไทยดำ อาหารเย็นนะคะเดินทางไปหัวหินก่อน แล้วก็ส้มตำไทย แกงส้มชะอมเขาบอกว่าอร่อยมากที่นี่ อาหารมาแล้วค่ะ ข้าวผัดปูเหรอข้าวผัดปูแล้วก็อันนี้หอยอะไรนะ หอยหลอดผัดชามาแล้วค่ะหนึ่งอย่างสองอย่างข้าวผัดมาแล้ว แล้วเดี๋ยวมันมาทีละอย่าง ครับตะวันกินอะไรลูกตะวันกินข้าวผัดเลยครับ ครับผมกินไปลูก มาอีกอย่างแล้วค่ะลาบหมูของฝรั่งสั่งลาบหมูค่ะวันนี้ฝรั่งกินลาบหมู ลาบหมูนะคะสไปซี่นะคะ มาอีกอย่างคืออะไรต้มยำ มา เดี๋ยว ต้มยำรวมเหรอ
เอากุ้งไหมลูก
ต้มยำกุ้งรวมมิตรต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งค่ะ
กุ้งไหมครับ
น้ำข้นนะคะอร่อยค่ะ ตะวันกินไม่ได้ตะวันเผ็ดครับ นี่
ที่เขาตลาดกันหน้า
มาอีกแล้วค่ะ ปลานึ่งปลาอะไรวะเนี่ย
ทาตะวัน
เรียกอะไรเนี่ยปลานั่นเหรอปลาทอดนั่นเหรอ ปลา กระพงทอดน้ำปลาแล้วก็ ยำตะไคร้ค่ะ ยำตะไคร้นะ
อ๋อเมื่อกี้ที่บอกว่าขอยาฉีดยุงอะค่ะ
สั่ง ยาฉีดยุงยังไม่ได้เลย
อ๋อไม่มีใช่ไหมคะโอเคขอบคุณค่ะ
โอ้ ไม่มีเลยเหรอ
อยากไอ้นี่ก็เตรียมเองสิ
ยุงกัด ลาบหมูค่ะลาบหมูต้มยำรวมมิตร ต้มยำกุ้งยำตะไคร้
อ่ะ
แล้วก็ปลา
เนี่ย โอ้เก่งมากลูก
ข้าวผัด
เอายังเดี๋ยวจะจับแล้ว
เอาตัก
มันจะกินเองไหมล่ะครับ ขออะไรลูก
หลังจากอาหารเสร็จแล้วก็เป็นขนมหวานนะคะขนมหวานก็มีลูกตาลนี่อันนี้ลูกลาน
ใช่ลูกลาน
ลูกลานแล้วก็ลูกตาลลูกตาลแล้วก็มะพร้าวแก้วตะวันทานขนมไหมครับ
นี่กินอันนี้ลูก
ขนมไหมลูกขนมหวานไหมครับ เอาไหมนี่
กินไหมครับลูก
อร่อยนะกินครับสิลูกพูดเพราะๆพูดเพราะๆนะคะปรากฏว่าอาหารหมดเกลี้ยงค่ะ อร่อยกันเต็มที่หิวกันด้วย
ขอบคุณครับลูก
เอาเสร็จแล้วชิมได้ลูกชิมได้
อร่อยหวานเปรี้ยว
เปรี้ยว เอาให้ชิมก่อนให้ชิม
จับเสื้อหน่อยจับเสื้อดีๆหน่อยจับเสื้อเข้าทรงหน่อย
ชิมหน่อยครับชิมครับชิมครับ
เสื้อเข้าทรงหน่อย
เอาชิมขนมหวานให้ย่าหน่อยสิอร่อยเปล่า ชิมแล้วบอกด้วย
อร่อยไหมลูก อร่อยไหมลูก อร่อยไหม
พูดเบาๆพูดดังๆอร่อยครับ เก่งมากครับตะวันกินข้าวเก่งกินขนมเก่งชอบ เหรอลูกเหรอ ชอบมะพร้าวแก้วเหรอ พูดได้ครับ ทักพ่อมาเต้นค่ะ ทักพ่อมาเต้นครับเขาบอกปู่ว่าทักพ่อมาเต้นวัชกูที่ตอบเอาตอบปู่ตอบ วัชกู
ชิบู
เห็นไหมปู่ตอบวัชกูแล้ว อร่อยไหมลูกตะวันครับ อร่อยครับบอกดิ อร่อยครับ
พอแล้วลูกเดี๋ยวไอเมื่อกี้ก็ไอแล้วนะ
เออป่วยนะ กินมะพร้าวตัวเอง
สำหรับคลิปนี้นะคะมาทานอาหารกับครอบครัวก่อนจะเดินทางไปภูเก็ตนะคะขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะคะเจอกันคลิปหน้าครับอ่ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับบอกที่ตะวัน ติดตามญาติด้วยครับบอกที่สวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆขอบคุณครับบอกที่ เอาทักพ่อมาเต้นบอกก่อนบอกปู่ก่อน ทักพ่อมาเต้นครับบอกดิ เจอกันคลิปหน้าครับบอกก่อน ติดตามย่าด้วยครับบอกสิ ขอบคุณครับสวยๆบายสวยๆลูกขอบคุณครับ บ๊ายบายค่ะ เสียงอยู่นี่ มันไม่ถึง8 นาที ตะวันบ๊ายบายก่อนสิทำไงนะไม่รู้ไหนบายยังบายงามๆให้ย่าดูก่อนตะวันครับ
ไม่สวยไงลูก
บายสวยๆงามๆครับ
ไม่สวยทางไหนคะไม่สวยต้อง
บายงามๆให้ย่าดูหน่อยบายงามๆสาธุ
สวัสดีครับสวยลูก
นั่นแหละ
วันนี้นะคะมาทานอาหารที่ร้านเคียงน้ำนะคะ อยู่ที่แม่กลองสมุทรสาครนะคะ สมุทรสงครามค่ะ อยู่ที่แม่กลองสมุทรสงครามนะคะ ร้านนี้อาหารก็อร่อยค่ะ เมื่อกี้ก็ทานเรียบร้อยกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ โอเคค่ะ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ
ทานอาหารกันค่ะ